สวัสดีค่ะทุกคนวันสุดท้ายที่อยู่นครแล้วนะคะ มื้อเช้านุกก็เริ่มต้นด้วยติ่มซำร้านโกปีค่ะ เป็นติ่มซำชื่อดังของเมืองนครเลยค่ะ ช่วงเย็นก็มาทานขนมจีนจุ๊บแจงกันที่เมืองสุราษฎร์นะคะ แล้วก็มาฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นร้าน เอ พี Slow Bar นะคะ บังเอิญเจอร้านกาแฟร้านนี้โดยบังเอิญค่ะ แต่อร่อยมาก รสชาติดี และมื้อสุดท้ายของทริปนี้นะคะ ร้านปลาทูหาดบ้านกูดจังหวัดประจวบนะคะ อาหารสดมาก รสชาติดี และที่สำคัญวิวทะเลสวยมาก ก่อนจะไปเริ่มทานมื้อเช้ากันนะคะ นุกก็อยากฝากทุกคนว่าช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ พูดคุยให้นุกนะคะ เป็นกำลังใจให้นุกทำคลิปในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ฝากทุกคนติดตามนุกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Morning ครับทุกคนเช้าวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายที่นุกอะจะอยู่ในนครศรีแล้ว วันนี้ก็เลยมากินติ่มซำนะคะ ร้านโกปี ก็เป็นร้านชื่อดัง เราก็จะเจอแฟรนไชส์ได้ทั่วไปเนาะวันนี้นุกจะสั่งมาเป็นซาลาเปาลาวา แล้วก็ฮะเก๋ากุ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวมันกุ้งไม่เคยกินเลยก็เลยอยากลอง ส่วนมากร้านก็จะมีเบสเป็นหมูเป็นไก่แล้วก็มีบักกุเตที่เป็นเนื้อแพะเนื้อหมูอะไรเงี้ยแต่ซึ่งนุกอะทานแค่ปลากับของทะเลก็เลยจะเลือกเป็นกุ้งนะวันนี้ ขอเริ่มต้นกันที่ซาลาเปาลาวาค่ะ เพราะว่ากลัวมันจะไม่ลาวาแล้ว มาดูไส้กัน ซาลาเปาลาวานี้ราคา ยี่สิบห้าบาท โอ้ยไส้ทะลักแกไส้เยอะมาก อ๋อไส้จุกๆเลย โอ้เลอะเลยอ่ะ ไส้ดีมาก ขอชิมก่อนนะ อืม ดีมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมาก อันนี้อร่อยจริง อืม เด็กอ้วน love มากเลยอ่ะ อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะทุกคน เพราะมันเป็นลาวา อืม อร่อยมากจริง ซาลาเปาลาวาอร่อยมาก อร่อยจริงๆ อร่อยเกินอ่ะ อ่ะเขาก็มีน้ำชาให้จิบฟรีนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เรามาลองฮะเก๋ากัน นุกเลือกเป็นฮะเก๋ากุ้ง นี่ กุ้งแน่นๆ นุกต้องกินยาเยอะมากเลยนะในทริปนี้ <laughs> เพราะนุกจะแพ้กุ้ง อยากให้ดูว่าแป้งเขาบางมาก บางใสเวอร์ จิ้มกับนี่ครับ ชิโชเหรอ ลองกัน อันนี้นุกให้กลางๆแบบ ทั่วไปนะ มันไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่ามันอยู่ในเลนส์ที่แบบก็หากินได้ที่อื่นอะไรเงี้ย ไม่ได้ว้าวเหมือนซาลาเปา คือ ร้านอื่นก็ประมาณนี้อะไรเงี้ย ฮะเก๋านี่ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ ได้มาสามลูก แต่เหมือนกินไปสองลูกก็เริ่มอิ่มแล้วอะ อีกหนึ่งจานนะคะ เป็นจานหลักที่น้องสั่งมาวันนี้ก็คือข้าวมันกุ้ง นี่หนูจะโชว์นะ ว่ากุ้งอะ แอบเฟลเลยอะ แล้วเขาให้มาตัวแค่เนี้ย เหมือนแบบ ไซส์ที่ทำกุ้งแห้งเลย แต่ก็คือเข้าใจในราคาเขานะ สี่สิบห้าบาท แต่มันแบบ ไซส์เล็ก เล็กมาก เดี๋ยวมาลองชิมกันดีกว่า หนูไม่เคยกินนะเมนูนี้ เป็นครั้งแรกครับ มาลองกัน หนูขอเริ่มที่น้ำ น้ำแกงกับกุ้งก่อน รสชาติดีนะ คล้ายๆแกงกะทิบ้านเรา แกงมัสมั่นอะไรประมาณนั้นเลยอะ อืม แล้วมันจะมีการหอมเครื่องเทศมากๆ ถ้า ราคา สี่สิบห้า บาทกับรสชาติเท่านี้โอเคนะ แต่ว่า ถ้าขายแพงกว่านี้ เอากุ้งตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะดี แต่ด้วยราคาเนาะ มันไม่ได้แพง แต่ว่าเทียบกับรสชาติคือนุก ให้ โอเคเลย ให้ผ่านเลย ตัวข้าวมันอะ เขาไม่ได้แบบขั้นมันมากขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าแตกต่างจากข้าวปกติ อธิบายไม่ถูก แต่มันจะมีความหอม อืม ทานข้าวเปล่าๆอ่ะ ไม่อร่อยนะ แต่เมื่อกี้ที่ทานคู่กับแกง เออ มันเข้ากันอ่ะ มันลงตัว นะครับ คำสุดท้ายแล้ว เออหมดแล้วครับ มื้อเช้าวันนี้นะคะ มื้อสุดท้ายที่นครนุกหมดไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ก็จะมีซาลาเปายี่สิบห้า มีฮะเก๋าสี่ห้านะคะ แล้วก็มีข้าวมันสี่ห้า ที่นุกแนะนำว่าไม่ควรพลาดเลยก็คือซาลาเปา นุกชอบมาก the best มาก ยังไงถ้าใครมาเที่ยวก็ลองมาดูนะคะ ราคาไม่ได้แรงมาก ลองแวะมาทานกันได้ ติ่มซำในเมืองนครก็คือมีเยอะมาก ร้านน้ำชาก็คือมีเยอะมาก ลองมาเลือกทานกันดูนะคะ เดี๋ยวนุกจะต้องออกจากนครแล้วนะจ๊ะ ยังไม่รู้ว่าจะไปพักที่ไหนต่อนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป ขับรถออกมาจากนครศรีนะคะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ถึงที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์ แวะชาร์จแบตค่ะ แล้วระหว่างทางอ่ะ เราอะเห็นป้ายเป็น อะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อน พระธาตุศรีสุราษฎร์ค่ะ เราเห็นป้ายตรงข้างทางนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะแวะ แต่เราเห็นป้ายเราก็เลยเออแม่ลองแวะดูไหมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเราก็เลยได้แวะไหว้พระกันค่ะ โดยบังเอิญ อันนี้คือข้อดีของการที่แบบขับรถออกมาเที่ยวเนาะ เพราะว่าเราอยากแวะที่ไหนก็เหมือนจะได้แวะนะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระธาตุกันก่อนนะคะ แล้วด้านหลังทางโน้นน่ะ หนูเห็นเป็นจุดชมวิวของเมืองสุราษฎร์อีกที่หนึ่ง ซึ่งบังเอิญมากเลย โชคดีมากเลยที่เราได้แวะและขับผ่านเข้ามาโดยบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แม่ในหลวงปลูกต้นไม้ต้นเนี้ย มาถ่ายรูปสิ อ่ะยืนกันตรงนั้นก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ มายืนกลางๆค่ะแม่ อ่า ยืนกลางๆตรงนี้ก่อน แม่เหยียบมาทางนี้อีก อ่า นี่ครับ ด้านข้างของพระธาตุ เราก็เจอ ต้นนี้ค่ะ เป็นต้นพยอมนะ ของในหลวงรเก้า ซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสอง แม่แก่กว่าแม่อีก สองห้าศูนย์สอง เยนูเกิดเท่าไหร่ เยนูเกิดศูนย์สาม อ้าวเป็นพี่มาไว้พี่ยัง <laughs> แก่กว่าเยนูอีก เยนูปีนี้เท่าไหร่แหละ เออวันเกิดตัวเองจำไม่ได้ละโอ้โหหกสิบกว่าปี ต้นไม้ต้นนี้ โหต้นไม้สวยมากต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ก็คงแบบหกสิบเจ็ดสิบปีกันทั้งนั้นเลย
ก็ดูต้นนั้นเนี่ยมันก็น่าจะพอกับต้นนั้นแหละ
อืมเนี่ย ดูดิ โอ้โหธรรมชาติร่มรื่นมาก
ง่ายรถพาได้
นี่ครับมาจุดชมวิว ชมเมืองสุราษฎร์ธานี เห็นทั้งเมือง เห็นแต่ตึก จุดนี้ไม่เห็นทะเลเลย
ทะเลอยู่นู้นเลย
มันไกลเหลือเกิน
ไกลจัด
แล้ววันนี้มันเข้าหมกขมัวแล้วแหละก็เลยมองไม่ชัดแสดงว่าตรงนู้นอะตรงนู้นนี่นี่นี่ ต้องเป็นทะเล
ทิวนู้นนะต้องทะเล
อืมนั่นไงสีน้ำเงินน้ำเงินอะ
เออนั่นแหละทิวนู้น
แต่มันไกล ตอนนี้นุกมาอยู่ที่ในเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ คุณป้าอยากจะทานขนมจีนก็เลยเลือกเป็นร้านขนมจีนจุ๊บแจงเพราะดูในรีวิวว่ารีวิวดีอยู่นะคะใน Google แต่ว่าจะหาที่จอดรถยากมากๆเลยนุกไปจอดไกลมาก ก็เลยจะต้องเดินตามมานะจ๊ะ โอ้โห ถ่ายอินฟูรีวิวไม่ทันเลยแม่หมดแต่จ่ายค่าน้ำอยู่ หมดแล้วค่ะคำสุดท้ายจ้า อื้อหือ
นั่นไงนั่นไอ้คนไหนยืดดังๆนี่ไงไทยคนนั้น
แซ่บละแม่อะไรติดปากเลยเนี่ย อร่อยปะ
นี่เหรอ
สั่งอะไรมา
ไก่คั่ว อร่อยไหมบอกแล้วของข้างหน้าลองจะลง
อร่อยไหม
น้ำน้ำพริกน้ำจีนอร่อยค่ะอ้าบอกเลย
อร่อยล่ะบอกแล้ว พูดไม่ได้เต็มปากอยู่ ระหว่างที่นุกรอคุณแม่ทานขนมจีนอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็หันมาเจอร้านกาแฟค่ะ เอ พี Slow Bar นะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับขนมจีน คุณพี่เขาก็ใจดีนะเขาก็ถามว่าชอบคั่วเข้มคั่วกลางอะไรเงี้ยเราบอกว่าคั่วกลางค่อนเข้มไม่ติดเปรี้ยว คุณพี่เขาก็ทำให้ใจดีมากเลยแล้วเหมือนเขาจะเก็บร้านแล้วนะเมื่อกี้นี้แต่เขาทำให้เรา ได้กาแฟมาแล้วจ้า ได้กาแฟมาแล้ว อารมณ์ดีขึ้นร้อยเท่า อืม ดีมากเลยอะ หกสิบห้าบาท ดีจริง บังเอิญมาเจอ โชคดีมาก กลิ่นกาแฟหอมมาก แล้วก็เป็นแบบ ที่เราชอบเลย ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะคะ ยังคงกินกาแฟกันอย่างต่อเนื่อง <laughs> ชอบอะ กาแฟดีแล้วก็ราคาไม่แพง ถ้าใครมาเที่ยวเมืองสุราษฎร์ก็อย่าลืมแวะร้านนี้นะ เอ พี Slow Bar Coffee แถวดอนนกนะคะ ร้านอยู่แถวดอนนก ตรงข้ามร้านขนมจีนจุ๊บแจงจ้า เดี๋ยวไปต่อค่ะ หนูคิดว่านุกน่าจะยิงยาวไปชุมพรเลย คืนนี้น่าจะเป็นการพักกันที่ชุมพรนะ ไม่รู้จะไหวเปล่าเดี๋ยวต้อง รอดูค่ะ Morning ครับ เมื่อคืนนะ เรามาแวะพักกันที่ชุมพรนะคะ โอ้โห พักกันที่วังแก้วนะ คุณน้าใจดีมาก คือตอนแรกเขาปิด เนื่องจากแบบว่าฝนตกหนักอะไรเงี้ยเขาก็เลยปิด คราวนี้เราโทรไปถามเขาบอกที่พักยังว่าง เขาก็เลยเปิดให้นะคะ วังแก้ว คืนละเจ็ดร้อยค่ะ เป็นบ้านพักติดทะเลเลย แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้ามรสุมเนาะของทางนี้ ของทางชุมพรค่ะ เขาก็เลยจะมีที่กั้นไว้ แต่ถ้าไม่ใช่หน้ามรสุมนะ ก็จะติดริมทะเลเลย เดี๋ยวหนูจะแพนให้ดูนะคะ เนี่ย เสียดายนะที่มันเป็นหน้ามรสุมนะ คุณน้าเขาก็เลยจะล้อมรั้วเขียวไว้ เพราะว่า น้ำทะเลมันกัดเซาะนะ เราก็เข้าใจเขา เดี๋ยวเราจะ หาช่องทางให้ทุกคนได้ดูนะ ว่ามันอยู่ริมทะเลเลยจริงๆ กับคืนละเจ็ดร้อยบาทคือคุ้มมาก นี่ครับ เนี่ย มันเป็นช่วงหน้ามรสุมของเขานะ แต่ก็คือ นี่ไง น้ำทะเลดำ ปื๊ดปื๊ด แล้วตอนนี้นุกอาจจะเก็บของแล้วก็จะขับไปทางหัวหินแล้วก็ชะอำแทนนะ เพราะว่าทางชุมพรอ่ะเขาช่วงมรสุมฝนค่อนข้างตกเยอะ เดี๋ยวจะให้หลานไปเล่นน้ำทะเลทางนู้น ทางหัวหินกับชะอำยังพอเล่นทะเลได้อยู่นะคะ ไม่ได้คลื่นลมแรงอย่างนี้ เราจะต้องขับไปทางโซนนู้น น่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ จากชุมพรไปถึงชะอำ ไปกันต่อครับ เสียดายที่หลานอดเล่นแต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะเดินทางเข้ามาในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วค่ะ แล้วก็พาแม่กับป้าแวะที่ วัดทางสายนะคะ อาการอาจจะดูเหนื่อยๆนะ เพราะว่าเดินขึ้นเขามา ที่วัดทางสายต้องเดินขึ้นเขานะคะ เป็นวัดที่สวยมากอีกวัดหนึ่ง ติดริมทะเลค่ะ แต่เหนื่อย <laughs> นุกยังเหนื่อยเลยอ่ะทุกคน แต่เป็นวัดที่สวยมาก เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันนะ แม่กับป้าน่าจะขึ้นไปไหว้แล้วค่ะ นุกเดินตามขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาถึงวัดแล้วนะคะ ทางวัดเนี่ยเดินไปข้างๆเดี๋ยวเราจะเห็นที่ชมวิว เป็นจุดชมวิวที่สวยอีกจุดหนึ่ง แต่หนู จะไม่ได้เข้าไปให้ดูข้างในนะคะ วันนี้แต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อย เลยขออนุญาตอยู่แค่ด้านนอกค่ะ แต่จะบอกว่าสวยมาก นี่ เห็นวิวทะเลอย่างนี้เลย โอ้ทะเลสวยแล้วว่ะ ตอนนี้คือเราอยู่ตรงประจวบแล้ว ทะเลสวยแล้วนะคะ ไม่เหมือนที่ชุมพรเลย ตอนนี้ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เรามาทานอาหารกันที่หาดบ้านกูดค่ะ วันนี้ทานที่ร้านปลาทูค่ะ ร้านอาหารจะติดชายทะเลเลย วิวสวยมาก แต่วันนี้คือลมแรงเวอร์ <laughs> แต่วิวสวยจริงจ้า วันนี้เราก็มีเจ้าภาพเลี้ยงอีกแล้วนะคะ กินฟรีอยู่ฟรี เสียดายนะที่เราไม่ได้มาค้างที่นี่เพราะเมื่อคืนเราดึกกันแล้ว นี่ครับกับข้าวมาแล้วเอาใหม่ ข้าวมาแล้วมีส้มตำแซ่บๆมีหอยแครงปลากระพงทอดน้ำปลาเอาคุณแม่ราดเลยแล้วราดนะ
รัดเลยนู่นไงเอาออกให้แล้ว
แล้วก็มีหมึกไข่นึ่งมะนาวไข่เน้นๆจ้า
ข้ามกลิ้ง ตัวเล็กน่าจะอร่อยนะตัวใหญ่มันจะเหนียวเนี่ย
เออ ใช่แล้วมันเป็นหมึกไข่ด้วยไข่แน่นๆ
อืม แต่ลองกินปลาที่อร่อยไหมฮะวะ
สองเด็กกินไข่เจียวว้าวๆบรรยากาศดีมาก
ฮะว่าปลาเข้าไอ้นี้ฮะว่าปลาเขาเค็ม ฮะว่าปลาเขาเค็มยังไม่ได้กินเลย
โอ้โหยายหนู ยายหนูแซ่บๆยายปองก็อยากจะติดด้วยอะ
ปลาเขาไข่ไม่กิน
เป็นไงคะหมึกไข่ยายหนู มันมีไข่ใช่ไหมยายหนู
มีมี
อ่ะเลยจ้า โอ้โห เออดูดูดูกิน ไอ้ยายปองอยากกินส้มตำ แซ่บสนใจไหมยายปอง ส่วนยายทองกินอะไรไม่ได้นะอมทุกข์มาก อะไรนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ลองส้มตำครั้งแรกในชีวิตปลาร้าครับ
อาปาก
ไป
อา กินใจกินไม่เลิก
เอ้
ข้างนอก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 
<laughs> เป็นไงครับครั้งแรกในชีวิต
กินที่กิน จะข้าง
ไหนรีวิวหน่อย
มันเปรี้ยวแล้วมันก็เผ็ด
แล้วเป็นไรยี่อย่างนั้น
เหม็นอะ
กินเสื้อของ
มาลองน้องไหแครงตัวเล็กๆจิ๋วๆ ไม่ตัวใหญ่แบบเมื่อวานนะจ๊ะ ชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ต้องต้องเอาน้ำพริกมา
แต่อร่อย แต่มันเป็นเหมือนแบบหอยแครงที่เราหาได้ทั่วไปอะไม่เหมือนเมื่อวาน
นก
ต่อไปเป็น
เป็นรูปต้นไม้
หมึกไข่นึ่งมะนาวจ้าไข่แน่นๆจ้า นี่จ้ามาลอง หมึกไข่นึ่งมะนาวไข่เน้นๆทะลักทะลัก อันนี้ตะไคร่อย่างเดียวก่อนนะจ๊ะ
เข้าทานนี่ลูกอ่ะ
ถ้าแซ่บว่าหมึก เมื่อกี้แอบชิมน้ำไปแล้วคือมันแซ่บนะจ๊ะ อืม
ไข่ยั่วๆจ้า
อืม
ย้อยเลยจ้า
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงอะ
ยั่วๆค่ะ
ไข่หมึกทะลักเลยจ้ะ
ป้าโนนี่รีวิวทั่วประเทศเลย
อืม
ร้านเขา
ไข่เยอะๆจ้ะ ไข่อยู่ข้างล่าง นี่จ้ามาลองของจริงไข่หมึกยั่วๆจ้าไม่หล่นแบบยายหนูจ้า อืม อืม
รสชาติเป็นไง
หมึกไข่แน่นมากโอ้โหฟินเวอร์ ฟินแม่ยายหนู อะไรวะฟินแม่ยายหนูกินไปยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
ไข่แน่นดีมากควรจะสั่งแนะนำค่ะ แซ่บเวอร์ อันนี้นะจ๊ะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะราดน้ำยำโอ้โอหยดหยดหยด อืม
แน่ใจแล้วจะกินอะไรก็ต้องรีวิวเลย
อร่อย
นะแน่ใจใช่ไหม
อร่อยจ้ะปะ เมื่อกี้ยังว้าวว้าวกับฉันอยู่เลย ปลากระพงทอดน้ำปลาอร่อยมากแล้วก็น้ำยำลงตัวเข้ากันลงตัวเลยจ้า เขาทอดมากำลังดีแล้วก็น้ำยำมีรสชาติกลมกล่อมกำลังดีนะคะ